สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเจมส์ ลาลีกา เจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ในช่วงลาลีกาอัปเดต อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ พูดคุยกันหลังเกมนะครับ ที่ Signal Iduna Park ครับ ต้องใช้คำว่าเกือบไปครับ เกือบไปสำหรับบาร์เซโลนาที่ออกไปแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์หนึ่งประตูต่อสาม รวมผลสองนัดเข้ารอบด้วยประตูรวมห้าประตูต่อสามนะครับ ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับที่เยอรมันฮันซี่ฟลิกหลังจากที่ชนะมาขาดลอย สี่ศูนย์ ในเกมแรกที่มอนจูอิกก็ถือโอกาสในการปรับเปลี่ยนผู้เล่นนะครับ ทั้งในรายของอินิโกมาติเนสที่ฟลิกมองว่าเสี่ยงเกินไปที่จะลงไปเล่นเพราะว่าอาจจะโดนแบนได้ก็พักเอาไว้ ขณะที่เปดรีลงเล่นมาติดๆกันฟลิกก็ตัดสินใจพักนะครับ คนที่ได้โอกาสลงไปเล่นในสองตำแหน่งนี้นะครับก็คือปาโบกาบีลงไปยืนเป็นไพวอตกับเฟรงกี้เดยองแล้วก็โรนันอาราโฮลงมายืนเซนเตอร์กับเปากูบาซี่ นอกนั้นนะครับแบ็กซ้ายจำเป็นต้องใช้ทางด้านของเคราดมาตินแทนที่อเลคันโดบาเดที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ แบ็กขวายังเป็นชูสกุงเดส่วนแนวรุกนะครับลามินยามาลเฟมินโลเปสนะครับ ราฟินยาแล้วก็โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ขณะที่นิโกโควัตนะครับกุนซือของดอร์ทมุนด์มีการปรับเปลี่ยนผู้เล่น สามถึงสี่ ตำแหน่งเอมเรชานเจ็บใช้ชูเล่ลงมาเป็นตัวจริง นอกจากนั้นแล้วนะครับก็ยังใช้ มักซิมิเลียนไมเออร์นะครับตัวรุกดาวรุ่งลงมาเล่นแทนยูเลียนบลันต์ซึ่งเล่นไม่ออกในเกมแรกหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งโดยภาพรวมต้องบอกว่าดอร์ทมุนด์เล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียปราศจากความกลัวครับหลังจากโดนมาก่อน ศูนย์สี่ เปิดฉากบุกตั้งแต่นาทีแรกเล่น pressing สร้างความกดดันให้กับบาร์เซโลนาประกอบกับเสียงเชียร์ในซิกแนลเอดูนาพาร์คก็ต้องบอกว่ากดดันนักเตะบาร์เซโลนาได้ค่อนข้างดีประตูแรกได้เร็วครับนาทีที่สิบเอ็ดจากจุดโทษซึ่งชัดเจนว่าเป็นการฟาวล์ของเซสนี่นะครับแล้วก็ซิอูกิลาซี่ยิงเข้าไปแบบเหนือเหนือเลยครับ ยิงแบบ ปาเนนก้าเข้าไปเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเกมของโบรุเซียดอร์ทมุนด์เลยครับแล้วก็ เจ้าถิ่นมาได้ประตูห่างสองประตูต่อศูนย์ยังดีครับที่ลูกเปิดของเฟมินโลเปสครับ ไปฉลับ ผู้เล่นดอร์ทมุนด์เปลี่ยนทางเข้าประตูไปประตูนี้ถือว่าเป็นประตูทองคำเลยครับที่ทำให้ดอร์ทมุนด์นั้น เหนื่อยเจอกับงานที่ยากมากขึ้นบาร์ซ่าหายใจหายคอโล่งขึ้นแต่โดยภาพรวมกับสกอร์หนึ่งประตูต่อสามก็ต้องยอมรับนะครับว่านี่คือเกมที่แย่ที่สุดของบาร์เซโลนาในปี สองพัน ยี่สิบห้า แต่โชคดีที่พวกเขามาแพ้ในเกมที่สามารถแพ้ได้ในโควต้าที่ไม่เกินสี่ประตูแพ้ในจังหวะที่เหมาะสมแพ้ในเกมที่ทำให้ตัวเองนั้นยังเข้ารอบอยู่แต่ถ้าว่ากันในเรื่องของรูปเกมอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าบาร์เซโลนาชุดนี้เนี่ยนะครับ สองนักเตะที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออินิโกมาร์ติเนสกับเปดรีครับ บ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลย อินิโกมาร์ติเนสนะครับไม่อยู่ในสนามเปโรนันอาราโฮลงมาเล่นเกมมีความแตกต่างไปเลยครับอาราโฮไม่ใช่เซนเตอร์ที่ต้องบอกว่ามี vision ในการอ่านเกมที่ กว้างไกลหรือว่าเฉียบขาดแต่เป็นเซนเตอร์ที่มีความแข็งแกร่งในจังหวะปะทะอย่างไรก็ตามครับช่วงเวลานี้จุดเด่นที่สุดของอาราโฮก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีที่สุดด้วยทำให้เรียกได้ว่าบาร์ซ่าต้องเจอปัญหาอย่างมากครับเพราะว่าอาราโฮไม่ได้อยู่ในมาตรฐานที่จะเป็นคนคุมแผงรับให้กับทีมได้จังหวะเข้าบอลมีความผิดพลาดจังหวะสกัดผิดพลาดจนทีมเสียประตู หลายสิ่งหลายอย่างครับทำให้บาร์เซโลนาต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบคั้นแล้วก็กดดัน ส่วนการไม่มีเปดรีในช่วงหนึ่งชั่วโมงแรกเห็นได้ชัดนะครับว่าเกมมันไม่สามารถที่จะครอบครองบอลได้บาร์ซ่าไม่สามารถที่จะเล่นในแนวทางที่เคยเล่นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพปาโบกาบียังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ไม่ได้ใช่ช่วงเวลาที่เป็นฟอร์มการเล่นที่ดีสุดของตัวเองยังต้องอาศัย การเรียกฟอร์มการเล่นกลับมาอีกสักระยะหนึ่งนะครับแล้วไปเจอกับเกมที่ยากในลักษณะแบบนั้นที่ Signal Iduna Park มันก็เลยเล่นไม่ค่อยออกท้ายที่สุดฟลิกก็ต้องเอาเปดรีลงมาในนาทีที่หกสิบครับก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญที่สะท้อนให้เห็นว่าทีมชุดนี้ใครขาดได้ใครขาดไม่ได้นะครับแต่กระนั้นก็ตามครับถ้ามันจะผิดจะพลาดมันก็ควรจะเป็นเกมในลักษณะแบบนี้ครับในเกมที่ชนะมาก่อน สี่ศูนย์ และไปเยือนเขาแบบนี้ก็ถือว่า บาร์ซ่าได้เรียนรู้อะไรอีก อย่างหนึ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับในเกมที่พบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ Signal Iduna Park และก็ถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันให้กับพวกเขาเพื่อที่จะกลุยทางไปถึงรอบชิงชนะเลิศซึ่งเดี๋ยวรอบรอง มีโอกาสที่จะเจอกับอินเตอร์มิลานซึ่งเป็นทีมที่แกร่งเหนียวแล้วก็เล่นด้วยยากครับ